สบายดีท่านผู้ชมที่ฮักทุกท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำเกี่ยวกับ แนวทางการลิ้น ซึ่งเหมาะกับ สายฟรีหรือว่าสายเติม เนาะที่ว่ายัง อ่าบ่ทัน รู้เกี่ยวกับ บางแนวทางเนาะว่าจะจะลิ้นแนวใดมีเงินมีทองจะเราจะนำใช้แบบใดให้มัน อ่า คุ้มค่าเนาะ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาเนาะ อาซั้นอันดับที่หนึ่งเรามาเว้ากันเลยเกี่ยวกับ เงินเนาะถ้าว่าผู้ใดเนาะท่านใดมีเงื่อนไข จะสามารถซื้อรถเนาะ ซื้อรถที่เพิ่นขายเป็นเงินต้องเติมเงินเข้าไปซื้อเนาะ ก็ดีเนาะ หรือว่าสายฟรีสายประหยัด บ่มีเงินเติมเนาะ เพราะว่าเรื่องรถนี่แน่นอนว่าแต่ละคน ย่อมมีรถ ที่เรามักอยู่แล้วแต่ว่าบางคันมัน ต้องได้เติมเงินจั่งซื้อได้เนาะ อันนี้เข้าใจนำกัน เพราะฉะนั้นมีรถแล้วเนาะ ปัจจัยที่หนึ่งเลยก็คือ คือข้าพเจ้าเคยลิ้นมาเนาะ อ่า ขั้นตอนวิทย์นี่รถ เราต้องปั้นหนึ่งหนึ่งคันเนาะให้มันถึงสุดเนาะ ปั้นหนึ่งคัน เพื่อเพื่อหยังเนาะเพื่อมาอันที่หนึ่งก็คือมาลง มาลงแรงเนาะ เข้ามาลงแรง อันที่หนึ่งเนาะเพราะว่าวัดน้ำมันนะ เวลาเรามีน้ำมันเต็มถังปุ๊บ บางคนก็จะ คันที่ว่าบ่ได้เติมอิหยังเลยก็จะมีอยู่ประมาณห้าถังเนาะน้ำมัน หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเก็บแรงเนาะ อ่าเก็บแรง เก็บแรงผ่านไปแต่ละแรงก็จะได้รับรางวัลประมาณนี้เนาะนี่ แต่ละรางวัลแต่ละแรงแต่ละแรงจะผ่านจะได้รับรางวัลแบบนี้ หลังจากนั้นเรา เราจะเอาเงินเอาทองดังกล่าวนี่ไปอัปเกรดรถอย่าง บ่ได้อ่าบ่มีพิมพ์เขียวเราจะอัปให้มันเป็นโปรดิฟเนาะโปรดิฟสาม เพื่อเราจะได้เซตจูนได้แบบค่อนข้างที่จะครบ อ่าจูนเกียร์จูนหยังได้จะลิ้นเฮ็ดให้ลิ้นสะดวกเนาะ สำหรับแนวทางการหาเงินเนาะ ถ้าว่ามีน้ำมันเนาะมีน้ำมันเราจะมาลิ้น อ่าลิ้นตัวนี้เนาะ เก็บแรง ข้าพเจ้าแนะนำให้เก็บแรงก่อน ส่วนว่าถ้าว่าเก็บแรงเริ่มเริ่มไปบ่ไหวแล้วถ้าว่ามีอีเวนต์ใดที่ว่าน่าสนใจเนาะ เราก็เราก็มาเก็บอีเวนต์เนาะ มาดันอีเวนต์ คือแบบนี้เนาะ หรือว่าเราจะมาเข้าแคมเปญเนาะ เข้าแคมเปญก็เป็นการดีสำหรับมือใหม่เนาะ จะเป็นมันจะสอนหลายๆอย่างอยู่ในนี้เลยเนาะ เพราะว่าพวกนี้จะได้ใช้น้ำมันทั้งหมดเนาะ นอกจากการแข่งแบบลิ้นคนเดียวเนาะ จะบ่ได้ใช้น้ำมัน อ่า อันที่หนึ่งเนาะ ต่อไปข้าพเจ้าอยากจะแนะนำเกี่ยวกับการใช้เงินก็คือเฮาเบื้องต้นเฮาจะบ่จำเป็นจะต้องได้ใช้เงินไปซื้อรถเทื่อเนาะ เข้าใจนำกันเนาะ คือดังข้าพเจ้าได้กล่าวไปในเบื้องต้นว่าเฮาควรจะปั้นหนึ่งคันไว้ก่อนเนาะ ก็คือสายฟรีนี่เฮารับเอา เอ อี แปดหก มานี่ก็ข้าพเจ้าคิดว่ามันก็สามารถลิ้นแรงไปถึงระดับพันกว่าได้อยู่เนาะ แบบสบายๆ คะแนนพันกว่าถ้วยนี่น่าจะไหวอยู่ แต่ว่า สองพัน กว่าถ้วยข้าพเจ้าก็เคยลิ้นมาอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาปั้นคันนี้เพื่อเก็บเงินในแต่ละด่านเนาะ เราจะได้เงินมาจะค่อยๆซื้อซื้อไปเนาะ ซื้อแต่ละด่านแต่ละด่านปลดปลดปลดไปแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเนาะ ในแต่ละด่านมันจะมี อ่า มีงานเนาะ เพิ่นเอิ้นว่างานอยู่นี่ อยู่ด้านขวามือเนาะ คือจั่งซี้เนาะ คือนี่เขียนไว้ว่าขับ Spectre อาร์ เอส ให้เสร็จด้วยคะแนน อาร์ ห้า เนาะ หรือสูงกว่า จะสำเร็จใน อ่า สองครั้งเนาะ จะได้รับรางวัล สองพันสี่ร้อย สี่ เนาะ เราจะเก็บเงินไปแบบนี้ สายฟรีสายหยังก็ได้เนาะ ถ้าหากว่าเนาะ บัดท่านได้ปลด อ่า ปลดด่านหลาย แล้วมีรถหลายคันล่ะเนาะ เราต้องมีรถที่ว่ามันตรงกับเงื่อนไขนี้นะเนาะ บ่ฉะนั้นเราจะได้รับจากมีแต่คะแนน อาร์ หนึ่ง ก็คืออยู่ข้างกลางนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเฮ็ดตัวนี้ กรณีที่ว่าอยากจะได้ทองเนาะ มีด่านหลาย มีรถหลายแล้วเนาะ ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะให้มันเป็นทอง เพราะว่าเราอาจจะบ่มีเวลาลิ้นตลอดเนาะ เราก็มากดยกเลิกงานนี้ แล้วมันจะนับถอยหลังอีก สามชั่วโมงมันจะมีงานใหม่ออกมาเนาะ บางครั้งก็จะออกมาเป็นทอง แบบนี้คือข้าพเจ้ายกเลิกไปเนาะ พวกที่ขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจนี่คือว่าข้าพเจ้าได้ยกเลิกไปหมด มาสังเกตกันเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นเงินอยู่เนาะ ก็บ่บ่ได้รับประกันว่าจะเป็นเป็นทองทุกครั้งเนาะแต่ว่าเราเราก็พยายามเคลียร์มันไปเนาะถ้าว่าบ่มีเวลาลิ้นถ้าว่ามีเวลาลิ้นก็ลิ้นเนาะ และอีกบางด่านมันก็บางด่านมันลิ้นยาวๆแต่ว่ามันให้เฮ็ดหลายครั้งสองสามครั้ง บางครั้งข้าพเจ้าก็คิดว่าบ่คุ้มเนาะลิ้นไปลิ้นมาบ่บ่คุ้มค่ายางรถเราซ้ำเนาะ แบบนี้เนาะพยายาม อ่าเข้าไปเคลียร์เนาะคือข้าพเจ้าเคลียร์เคลียร์มามันก็ขึ้นขึ้นแบบนี้เนาะ เพราะว่าข้าพเจ้ามีรถหลายแล้วก็มีมีด่านเปิดด่านไว้หลายพอสมควร เราบ่จำเป็นต้องเอาทองพวกนี้ไปซื้อรถ เทื่อก็ได้เนาะ เราจะสะสมไว้ เพราะว่ารถนี่เราไปไปเก็บ บางครั้งอีเวนต์มันมาก็ลิ้นไปได้บ่เท่าใดแต้มก็ได้ได้รับรถแล้วเนาะ แล้วก็รถจะได้รับจาก อ่า การลงแรงเนาะลงแรงก็ได้ได้รับรถคือกันเนาะ แล้วทองนี่เราไปซื้อเซ็ตจูนเนาะ เราจะเอาไว้ไปซื้อเซ็ตจูน เนาะ เราต้องใช้อย่างประหยัด สองก็คือ ซื้อน้ำมันเนาะในเวลา ดันอีเวนต์เนาะ จะพยายามใช้ให้มันคุ้มเนาะพวก ลายพวกสติกเกอร์อย่างพวกทิ้งที่มันบ่ทันจำเป็นนะ เราก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อเทื่อเนาะ แต่ว่า วิธีการหาเงิน เนาะฟาร์มเงินก็ฟาร์มไปในแต่ละด่านไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าจะจะได้ดีอยู่ถ้ามี ถ้ามีน้ำมันพอเนาะ มีน้ำมันพอ ตัวอย่างนี้มาเลยอ่าทองมาได้บ่สองสอง สองสนาม สองงาน ประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับการเคลียร์งานเพื่อจะได้ อ่ามีโอกาสเพิ่มให้มันได้ รับทองเนาะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเราต้องมีรถตรงตามที่มันต้องการคือที่เนาะ ขับ Spark แซด อาร์ สำเร็จด้วย อาร์ หนึ่ง หรือสูงกว่าเนาะ แต่เราก็ต้องประเมินว่าเราเคยได้บ่เราจะเฮ็ดได้บ่เนาะสำเร็จภายในหนึ่งครั้งประมาณนี้เนาะ อ่าส่วนการ การดริฟต์หรือว่าการจูนรถ การแนะนำรถเนาะ อย่างต่างๆข้าพเจ้าจะ มีโอกาสข้าพเจ้าจะมาเฮ็ดคลิปอีกตื่มเนาะ ถ้าหากว่าท่านใด อ่าสนใจอยากให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับ เรื่องใดเนาะ อ่า อยากให้ท่านคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเนาะ ข้าพเจ้าจะพยายาม อ่า สร้างคลิปออกมาตามที่บรรดาท่านผู้ชมต้องการให้ได้หลายที่สุดเนาะ ส่วนว่าถ้าสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าท่านใดเข้าใจบ่เข้าใจแนวใดก็ อ่า ฝากมีคำเห็นเนาะใต้คลิปมาข้าพเจ้าจะตอบทุกๆคอมเมนต์เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ข้าพเจ้าจะขอสิ้นสุดคลิปเพียงเท่านี้ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุข ขอขอบใจ